สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิมพ์มาดา ทองนาค เลขทะเบียน 6209610838 วิชา Calculus2 sec 020002 ค่ะ
วันนี้จะมาพูดในเรื่องของกรวยเชิงวงรีนะคะ ซึ่งกรวยเชิงวงรีจะมีสมการในรูปทั่วไปก็คือ x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองค่ะ โดยที่ a และ b เป็นค่าคงตัว มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ จงวาดกราฟของพื้นผิว x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ z กำลังสองค่ะ เริ่มแรกเราจะพิจารณารอยตัดบนระนาบ x y ก่อนนะคะ โดยที่เราจะแทนค่า z เท่ากับ 0 ลงในสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ z กำลังสอง ก็จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ 0 จะมีรอยตัดเป็นจุด 0 0 0 นะคะ เมื่อแทนค่า z ด้วยจำนวนจริงที่ไม่ใช่ 0 ลงในสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ z กำลังสอง อันนี้เราจะแทนเพื่อหารอยตัดบนระนาบที่ขนานกับระนาบ x y นะคะ เช่นเราจะแทน z เป็น 1 กับลบ 1 จะได้เป็น x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ 1 ซึ่งจะได้กราฟดังนี้ค่ะ กราฟของเราที่ได้จะเป็นรูปวงรีนะคะ ต่อมาเราจะมาพิจารณารอยตัดบนระนาบ yz โดยการแทน x เท่ากับ 0 ลงในสมการ x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ z กำลังสองค่ะ ก็จะได้เป็น y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ z กำลังสอง จะได้กราฟเป็นรูปเส้นตรงสองเส้นตัดกันนะคะ เช่นเดียวกับระนาบ xz ระนาบ xz นี่เราก็จะแทน xz เราจะแทนเป็น y เท่ากับ 0 นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ระนาบ xz เราจะแทนเป็น y เท่ากับ 0 ซึ่งก็จะได้เป็น x กำลังสองเท่ากับ z กำลังสองแบบนี้นะคะ อันนี้เอาใหม่ดีกว่า ต่อมานะคะเราจะมาพิจารณารอยตัดของพื้นผิวบนระนาบที่ขนานกับระนาบ yz ค่ะ และบนระนาบที่ขนานกับระนาบ xz นะคะ เช่นบนระนาบ x เท่ากับ 1 จะได้สมการรอยตัดของพื้นผิวเป็น z กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน 4 เท่ากับ 1 ค่ะ จะได้กราฟเป็นรูปโค้งไฮเพอร์โบลานะคะ ซึ่งก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โค้งไฮเพอร์โบลา ต่อมานะคะ เราจะพิจารณารอยตัดบนหลายๆระนาบพร้อมกัน และวาดกราฟของพื้นผิว x กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน4เท่ากับ z กำลังสองได้ดังนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปที่ได้จากเราพิจารณาหลายๆระนาบพร้อมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโค้งไฮเพอร์โบลา เราลองไปดูรูปในแอปกันนะคะ จะได้รูปประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างข้อถัดมานะคะ จงเขียนกราฟของพื้นผิว 2x กำลังสองลบ 18y บวก 9z กำลังสองเท่ากับ 0 นะคะ เริ่มแรกเราจะพิจารณารอยตัดของพื้นผิวบนระนาบ xz โดยการแทน y เท่ากับ 0 ลงในสมการนะคะ ก็จะได้เป็น 2x กำลังสองบวก 9z กำลังสองเท่ากับ 0 รอยตัดบนระนาบ xz จะเป็นจุด 0 0 0 ระนาบที่ขนานกับระนาบ xz นะคะ เราจะลองแทนเป็น y เท่ากับ 1 หรือ y เท่ากับลบ1ลงในสมการ 2x กำลังสองลบ 18y กำลังสองบวก 9z กำลังสองก็จะได้เป็น 2x กำลังสองบวก 9z กำลังสองลบ 18 เท่ากับ 0 หรือ x กำลังสองส่วน 9 บวก z กำลังสองส่วน 2 เท่ากับ 1 จะได้กราฟเป็นรูปวงรีดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะพิจารณารอยตัดบนระนาบ x y และ yz กันนะคะ ซึ่งบนระนาบ x y เราจะแทนเป็น z เท่ากับ 0 ระนาบ yz เราจะแทนเป็น x เท่ากับ 0 นะคะ จะได้กราฟเป็นเส้นตรงสองเส้นตัดกัน แบบนี้นะคะ ต่อมารอยตัดของพื้นผิวบนระนาบที่ขนานกับระนาบ x y และระนาบที่ขนานกับระนาบ yz นะคะ ก็จะได้รูปแบบนี้ค่ะ ซึ่งรูปนี้ก็จะเป็นรูปโค้งไฮเพอร์โบลานะคะ ต่อมาถ้าเรานำรอยตัดของพื้นผิวบนระนาบหลายๆระนาบ มาพิจารณาพร้อมกันนะคะ ก็จะวาดกราฟของพื้นผิว 2x กำลังสอง 2x กำลังสองลบ18 y กำลังสองบวก 9z กำลังสอง หรือ x กำลังสองส่วน9บวก z กำลังสองส่วน2เท่ากับ y กำลังสองได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นตรงที่ตัดกัน2เส้นนะคะ แล้วก็จะมีโค้งไฮเพอร์โบลา โค้งไฮเพอร์โบลา เปลี่ยนสีดีกว่านะคะ จะได้ดูได้ง่ายขึ้น อันนี้จะเป็นโค้งไฮเพอร์โบลาค่ะ เรามาดูรูปในแอปกันดีกว่านะคะ รูปก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ เราสามารถหมุนอะไรได้หลายหลายอย่างนะคะ ถ้าเราจะดูหลายๆมุม ค่ะ วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของกรวยเชิงวงรีไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ